ลูกนี้สวยงามนะครับนี่ มาดูการลอดจากควบไปยิงลงไปลูกใกล้นะครับ ส่งให้เปลี่ยนสนามหมายเลข12นะครับคุณพัชรวรรณ ตั้งกินบอกว่าเลขาบอกว่าโอ้ยนักมวยนี่เขาเยอะ เล่นกันใหม่นะครับไม่เป็นไร ท่านผู้ใหญ่ทวีศักดิ์รถหอมท่านอัดฉีดนะครับลูกละ500แล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ว่าเพียงไรก็ตามเอาลูกนี้หลุดมาท้ายรายการ แมงดามง ยังไม่หลุดนะครับนี่แขนงสกัดขึ้นไป โอ้ลูกนี้เป็นยังไงขอเบาได้ก็เบานะครับดูแลขอโทษขออภัยนะครับไม่มีเจตนาที่จะให้คู่ต่อสู้เสียหลักเสียเหลี่ยมอะไรต่างๆ ทักษวันก็ลงไปใหม่นะครับตอนนี้ยังไม่แผลเย็บว่ายังไง พัฒนาอยู่น้ำหลังเนี่ยดูในเด้อเอาลูกในเจ้าเด้อ นะ เอาลูกไปเล่นวิ่งไส้ในเด้อไอ้จ๊อบ ของลูกจ๊อบเอาลูกไปเล่นวิ่งไส้เอาลูกออกไปแขนงได้ทุ่ม แขนงได้ทุ่มอยู่ในแดนของทีม ไม่ผ่านหมายเลข20นะครับนี่หมายเลข20นี่ไม่ทราบชื่ออะไรนะครับนี่ไม่ใส่หมายเลขให้นะครับสำหรับ
นี่แม่บ้านนะครับวอลเลย์บอลแม่บ้าน บ้านปริงครับกับบ้าน
ออกมา ออกมา
หนองตะไก้นะครับ
ออกมา
หนองตะไก้เสื้อสีชมพูม่วงนะครับ
ลูกนี้
บ้านปริงก็สีเหลืองนะครับ
หลุดหรือเปล่าทัศวรรณ
เป็นสีเหลือง
ก็แก้ไขใหม่นะครับ ไม่ถูกตามสากลเอาหมายเลข12อรพิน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 ควบตีมาไม่ผ่าน สว่างยกให้ใคร ลูกนี้ ออกข้างไปหรือเปล่ายังไม่ออกนะครับ ออกนะครับลูกนี้ออกข้างหลังประตูไปนะครับ อ้าวเตะทีมตาเลยมัน สว่างก็พอสว่างนะครับนี่เอาโน้นสูงมีแต่คนเตะหนักๆนะครับคิดถึงพ่อบ้านอยู่บ้าน แล้วก็อัดไปเลยสิอ้าว สว่างอัดไปอีก โอ้ยลูกนี้อ้าวทัศวรรณลูกนี้ไม่ได้ ทำอะไรนะครับล้มเองนะครับลูกอ้าวลุกขึ้นมาใหม่ หากันนะครับแม่ค้าขาหมู แม่ค้าขาหมู เล่นขอบสนามครับลูกนี้ลำทอง ขึ้นมาเขมรยังได้อยู่เคาะไป ระวังบัตรนะครับระวังบัตร ครับอีกสักครู่นะครับก็จะเป็นคู่ที่3ในวันนี้นะครับ เยาวชนหญิงนะครับ จากบ้านหลักแล้วก็จากโรงเรียนลานทรายวิทยาคมนะครับ สำหรับคู่นี้ก็จะ มีความว่องไวนะครับมากกว่าคู่ที่ผ่านมาแล้ว2คู่นะครับ เพราะที่2คู่ที่ผ่านมานั้นเป็นทีมจากแม่บ้านนะครับความว่องไวก็จะไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่จากนี้ไปนะครับเยาวชนหญิงนี่ วังชาก็เหลือเฟือนะครับ ความรวดเร็วในเกมก็จะมากขึ้นนะครับ อีกสักครู่ครับการแข่งขันก็จะเริ่มขึ้นนะครับ เตรียม ตัวอีกสักเล็กน้อยนะครับ นักกีฬาทั้งสองทีมก็เตรียมตัวที่กองบริการ กำลังจะลงสนามนะครับ